สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายโซโผโซก้นครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรนะครับเนาะมันน่าสมัยนะครับเนาะ อำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรครับผมทีมงานมาหอดจอดถึงตั้งแต่เมื่อวานครับ เอ่อเพราะว่าสนามพนมบางมันมีการเตะบอลเตะบอลกันครับก็ได้มาตั้งยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ครับวันนี้เป็นงานเจ้าภาพครับเจ้าภาพใหญ่ๆสปอร์ตครับพบกับลำเรื่อง โอ้ลำเรื่องว่าลำซิ่งครับผมลำซิ่งนะครับปากจักรพันธ์กับผลลัดดาวันนะครับ กระบวนสายอันสารก็เจ็ดออนทัวร์สองครับผมมาสุดใหญ่ครับวันนี้มีฮอตไอ้รถแห่สาวหน่อยเพชรบันแพงนะครับเด้อก็จะแห่ประมาณช่วงคนละ สี่หาโมงแรกผมนะครับเด้ออ่า วันนี้ทีมงานเท่ากับมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะครับเนาะผมก็ได้ มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปผมอ่า ถ่ายคลิปนะครับ อัปเดตยูทูบกันจักหน่อยเนาะครับเนาะโอ้ย บ่ค่อยได้ถ่ายเต็มที่เป็นไดค่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่ามื้อนี้ก็ มีทีมงานมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ได้ ได้ดูแลนะค่อยๆนิดๆหน่อยๆบ่ บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ปานใดเอ่อย่ำย่ำ บ่ได้ฟ้าวพุ่นน่ะจังสิจวดจ้าซอยกันคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่ทันฟ้าวปานใดครับมื้อนี้เลิกตีสองเออมื้ออื่นอยู่ที่มุกดาหารนะครับล่ำเรื่องต่อก่อนนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้พบกับลำซิ่งเนาะ ปากจักรพันธ์อ่าผลรัตวันครับผม เออสุดยอดลำซิ่งอีกคู่หนึ่งเหมือนกันครับผม ผลรัตวันนี่ก็ดังพอสมควรเนาะครับปากจักรพันธ์ เออ ดังพอสมควร อ้าวเนี่ย เบิ่งทีมงานเฮาตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกน้อยซาใจอยากตั้งสองวันนี่ครับว่านแต่ว่าเพิ่นก็มีการเตะบอลอยู่สนามฟุตบอลเนาะโรงเรียน ฝากพกะฝนตกลงฝนตกนิดๆหน่อยๆก็ได้ทีมงานก็ได้พากันนอนครับนอนอยู่ในโรงเรียนนี่แหละครับผม เออตื่นเช้ามาก็จวดจาดฟาดเบิ่มเลยเออ นะครับฝ่าวเฮ็ดฝ่าวเด้อฝ่าวนอนพักผ่อน มาแดงฝ่าวเก็บเดินทางต่อพรุ่งนี้ อยู่ที่ ไอ้มุกดาหารนะครับเด้อ ครับทีมงานซอยกันคนละไม้คนละมือครับสิบสองคนนะครับ โชเฟอร์สาม แล้วก็ตัวผมสิบหกปี อ่า ครับทีมงานห้าตรวจจัดฟาดบึ้ม อ่า ซอยกันคนละไม้คนละมือเออ เจ้าเจ้าเจ้า มาแดงนะครับเด้อไฟอยู่ไก่อำเภอเมืองยโสธร อ่ามาเบิ่งหมอลำซิ่งครับมาแดงครับหมอลำซิ่ง ผลรัตวัน อืม ครับทีมงานเราจวด ยาวยาวยาว เมืองแน่เมืองแน่ฮะฮันแมนนวล เมืองกันแน่ <laughs> ครับทีมงานเรา โอ้ คือเจพรคนโกสุริโยบันทา ยืนตะนังด้านไปหนา เนี่ยครับ แขนพรเราก็เฮ็ดได้แต่เงิน ขึ้นบ่ได้ เขาบอกขึ้นสูงสายเจว่าซั่นบ่ได้ ขึ้นสูงบ่ได้ครับมันมันบ่ดีครับ สายเจกับสายผู้หญิงเขาบอกขึ้นสูงเลย เมืองสูงมาเฮาจวดจาดฟาดบึ้มมึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บข้าวเดียว แล้วแล้ว เพิ่น นั่นปูแปนเฮา โอ้เนี่ย พี่นาสิเสริมผักกันอีก เป็นสามผักเลย หัวดำหมู ครับช่วยกันคนละใหม่คนละมือครับหลังจากเข้า กลับบ้านไปพักมาสองสามวันสามวันสี่วันเนาะ เออ ถึงงานวันที่ มื่อนี้วันที่เก้าสามสิบสามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่ สามอยู่ชลบุรีนะครับเด้อวันที่ห้าอยู่ที่ เดชอุดมวันที่หกอยู่ที่นะครับคนนะสูงเนิน นะครับ อำเภอสูงเนินนอกจังหวัด นครราชสีมานะครับนี่ นะครับ นะครับการขึ้นนั่งลาน นะครับเบียด คือเบียดเท่ากับยี่สิบสี่ใบเหมือนเดิมครับเช่นเก่าเช่นเคยครับ มานี่มันสามหมื่นหานะครับเด้อใครสนใจติดต่อได้บนไซส์ซ่าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมออนทอดสองกับมานี่สามหมื่นหาเองบ่บ่แพงนะครับ แถว แถวบนเท่าสามหมื่นกับไปแถว แถวพิบูลแถวอำเภอเมืองวารินนี่สิ ผลผลิตไก่บ้านพิบูลนะครับขันไกลไปเรื่อยเท่ากับคิดค่าน้ำมันไปเรื่อยมันจะได้เป็นแพงไปอ่าแถวโคราชนี่สิก็สี่หมื่นห้าหมื่นกว่ามันก็ นะครับเนาะขันจะจ้างถือกับจ้างแถวอุบลแถวพิบูลนี่ สามหมื่นห้าสามหมื่นกันไป หาจ้างอยู่บ้านดอนจิกนี่ให้ไปได้สองหมื่นห้าครับผมอ่าบ้านดอนจิกเฉพาะบ้านดอนจิกครับบ้าน เครื่องเสียงเลย นี่ครับ เป็นหนึ่งล้านครับมีอยู่สิบสองคันโค้งขางฝั่งละสามโค้งหลังสามข้างบนปูอีกสามเป็นสิบสองพอดีโอ้ลงปีครับประมาณนี้ครับ เนี่ย ท่านงานคนประมาณในซ้ำนี่ท่านงานสามารถท่านงานได้ ลำเลียงซุมือก็ได้ว่าจะ บ่เกินสามร้อยโลนะครับเนาะอ่ะ ตอนนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ